ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะลินจะชวนมาทำซอสช็อกโกแลตลาวาสำหรับแต่งหน้าเค้กหรือว่าวาฟเฟิลและขนมอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะคะ ไม่หวานและไม่ขมจนเกินไป และที่สำคัญนะคะ อร่อยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลไอซิ่ง สามสิบ กรัม นมข้นหวาน เก้าสิบ กรัม ผงโกโก้ ยี่สิบ กรัม ใส่รวมกันลงในกระทะเลยนะคะ เนยสดเค็ม ยี่สิบห้า กรัม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่อบสุกแล้วนะคะ ห้าสิบ กรัม หรือใครไม่ชอบจะเปลี่ยนเป็นอัลมอนด์หรือว่าถั่วอื่นๆที่ชอบได้หมดเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาละลายส่วนผสมกันเลยค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ คนตลอดแบบนี้เลยค่ะ ย้ำนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะปล่อยให้เดือดปุดๆสักเล็กน้อยค่ะ แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เราก็จะได้ซอสช็อกโกแลตลาวาที่มีความเข้มข้น เนื้อจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากที่ปิดไฟแล้วนะคะ ให้เราใส่เนยลงไป คนจนเขาละลายเข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นใส่เม็ดมะม่วงอบสุกลงไปได้เลย คนให้เข้ากันนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่อยากผสมถั่วลงไป ก็ใช้โรยหน้าตอนหลังสุดเลยก็ได้ค่ะ ก็จะมีความน่าทานไปอีกแบบนะคะ นำมาราดบนวาฟเฟิลหรือว่าชิฟฟ่อนเค้กช็อกโกแลตเนี่ย อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แนะนำว่าให้ราดตอนร้อนๆนะคะ จะง่ายสุดค่ะ